โอเค วันนี้ผมเอาเอ็นนะครับผมมาจัดโปรลดราคานะครับผม เนื่องจากว่าบริษัทนะครับบริษัทหนึ่งนะครับผมหมดสัญญากับ เอ็นตัวนี้แล้วไม่สามารถขายได้แล้ว บริษัทเลยจัดราคาพิเศษมาให้นะครับผมตัวนี้จะมีขนาดเดียวด้วยเป็น เอ็น V-TRO นะครับผมตัวนี้ผลิตนะครับผลิตที่ญี่ปุ่นเลยนะครับผม นะครับผลิตที่ญี่ปุ่นเลย ความยาวสามร้อยเมตร นะครับผมตัวนี้นะครับผมเอามาขายกันในราคาพิเศษสุดๆไปเลยปกติม้วนละสามร้อยกว่าๆนะครับผม นะครับเหลือแค่ร้อยปลายๆนะฮะสินค้าในตะกร้านะครับผมตัวนี้แน่นอนผลิตในญี่ปุ่นนะฮะการเรียงสายแน่นอนนะครับนี่เห็นไหม เป็นเส้นอย่างดีเลยนะครับผมผลิตญี่ปุ่นด้วยนะครับผมนี่ผลิตญี่ปุ่นด้วย นะครับจะมีขนาดเดียวคือสี่สิบปอนด์นะครับสี่สิบปอนด์หน้าตัด ศูนย์จุดห้า นะครับหน้าตัด ศูนย์จุดห้า แน่นอนมันไว้สำหรับงานปลาบึกนะครับผมงานโหดๆพวกงานยี่สกใหญ่กระโห้ยักษ์นะครับผมต้องตัวนี้เลยนะครับเอ็นแน่นอนมีความเหนียว ไม่ขาดง่ายเลยนะครับผมไม่ขาดง่ายเลยทนมากๆเลยนะครับผมทนบาดตออะไรเยอะแยะนะครับ สินค้าอยู่ในตะกร้านะครับผมนะครับนะครับ นะครับแน่นอนเอ็นตัวนี้แน่นอนจริงๆนะครับผมโอเคครับผมครับสวัสดีครับ